บัดนี้ก็สิมาพาตำบักม่วงเด้อค่ะบัดนี้ ตำบักม่วงหรือยำบักม่วงนะคะ ขี้คร้านเอาไปจิ้มนำน้ำ น้ำปลาหวานแหม เอามายำมาตำเลยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมี กะปิ น้ำปลาร้า ผงชูรส น้ำปลาหวาน พริกผง กะปิใส่ลงไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็ใส่พริกผง ใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำปลาหวานเมื่อกี้อะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ มะม่วงนี่คือมะม่วงอกร่องนะคะ สามลูก รสชาติของบักม่วงอกร่องเนี่ยจะเป็นลูกที่แก่จัดอะ จะออกมันๆ เปรี้ยวๆ จะบ่ค่อยเปรี้ยวจัดค่ะ บักม่วงอกร่องนะ ค่ะ ใส่ส่วนผสมหมดแล้วเราก็สิมาตำค่ะทีเนี้ย ตำคนให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำบักม่วงก็สิออก ก็พร้อมสิรับประทานได้แล้วค่ะแบบเนี้ย ตำให้เข้ากันเสร็จก็เรียบร้อยเสร็จพิธีค่ะ บ่ได้ถ่ายฮอดหม้องใส่จานเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ